ลักษณะคนทัศนคติบวก หนึ่ง เป็นคนใจกว้าง ไม่คับแคบกับอะไร ใครทำอะไรให้ไม่ชอบใจเนี่ย ก็วางได้ สอง รู้จักทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม เพราะการที่เราเกิดมาเนี่ย มีแต่คนช่วยเหลือ นั่นเป็นคนมีบุญ แต่ถ้า เราช่วยคนอื่นต่อตามเหตุปัจจัยที่เหมาะสม เรานะ เป็นคนมีมากกว่าบุญนะ สาม มีเมตตา เราจะไม่เรียกร้องอะไรจากใครมาก ไม่ถือตัวมาก มีความอัธยาศัยดี ยิ้มเบิกบาน จิตใจก็แช่มชื่น ความโกรธ ก็จะลดลงนะ สี่ รู้จักแบ่งปัน รู้จักสละของที่เรามี เมื่อเรามีแต่ให้บ่อยๆเนี่ย ความโลภ ความเห็นแก่ตัวของเรานะจะน้อยลง เพราะเราให้ไม่ได้หวังผลอะไรจากใคร ต่อให้เราตกต่ำหรือเป็นเจ้านายคน เราก็จะเป็นเจ้านายที่ลูกน้องรัก เพราะเราให้เขาโดยที่ไม่งก ใครๆก็อยากทำงานกับเรา ฉะนั้นให้เท่าที่ควร และสิ่งดีๆจะตีกลับมาหาเราเอง ห้า มีศีลห้าเป็นที่ตั้ง เพราะไม่ว่าเราจะดีแค่ไหน แต่ถ้ามันผิดจากศีลมีเรื่องแน่ ทำดีเอาหน้า ทำดีหวังผล ดีต่อคนอื่น แต่เมื่อไม่พอใจก็ผูกแค้น ดีก็ต้องมีศีลมีสติ ถ้าเราเป็นคนมีศีลมีธรรม เราก็จะอยู่รอดปลอดภัยอยู่เสมอๆนะ